แน่นอนมือหนึ่งไม่เขาไม่ใส่โอ้โห โอเคก็เลยกลายเป็น ดีทั้งหมดตัวนี้ผ่านจะยังไงทั้งไปครับผ่านครับผมไปครับ เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม Arai Haga Black/Red เห็นความ เป็นเฟสสองสีของเขาไหมเห็นไหมเห็นไหม นะครับ ม่วงในดำ ใบนี้เป็นหมวกกันน็อกที่สวยมากนะครับ Haga ซีรีส์นะครับ ทุกใบอ่ะคือสวยหมดนะครับ และจะมีความโดดเด่นที่ต่างกันนะครับ บางคนชอบใบนี้นะครับ มีหลาย ๆ คนพูดว่าโอเค ถ้าซื้อตัวนี้บนโมเดล R5 เนี่ยเหมือนจะได้เป็น rainbow ไปอีกใบนะครับนะฮะก็ผมก็มีเก็บไว้ใบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีไฟแดงเข้ามาเพื่อทำโปรแกรม Full Detail เหมือนกันเลยนะครับ จริง ๆทำพร้อม ๆ กันด้วยนะครับ แต่ว่า จบได้ จบสวยทั้งคู่นะครับ แต่จบแล้วเดี๋ยวดูกันแล้วกันว่ามีความต่างกันยังไงนะครับ โปรแกรม Full Detailing ครับจำเป็นที่จะต้องรื้อล้างทั้งใบนะครับ ตามมาด้วย PCS ครับ แล้วก็ Ceramic Coat ภายในก็จะต้องซักทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็โอโซนนะครับ ถือว่าจบขั้นตอนนะครับ พอเวลาที่เรารื้อออกมาเราจะได้เห็นเลยครับว่าหมวกข้างในเป็นยังไง เอี่ยมยังไง หรือไม่เอี่ยมนะครับ มีจุดไหนที่บกพร่องนะครับ ถ้ามีก็คือแจ้ง กับเจ้าของ แต่ถ้า นะครับ ไม่มีอะไรก็ไปต่อได้เลยนะครับ ตามนั้นนะครับ อะไรที่เราให้เบิกส่วนใหญ่นะครับ Airline ไม่มีอะไหล่ปลอมนะสำหรับที่ร้านเราอะเราไม่ได้ใช้อะไหล่ปลอมให้ลูกค้านะครับ เราก็ใช้เป็นอะไหล่แท้ครับ แพงหน่อยครับ แท้ก็แท้ แท้ก็ไม่มีเขินนะเอางี้ดีกว่านะครับ ยกเว้นบางอย่างที่ไม่สามารถทำได้ อย่างเช่นเรื่องของนวมนะครับ นวมก็จะมี fitting ใหม่ แต่ว่า fitting ของเขาก็ของ Airline ไม่ค่อยมีเรื่อง fitting นะครับ เพราะว่านวม Airline บอกเลยว่า 10 ปีก็อยู่อย่างเงี้ย ถ้าใช้เก็บรักษาดีๆ ก็คืออยู่แบบนี้แหละนะครับ จบสวยๆครับ แล้วมันสวยจริง ใบนี้มันเป็นหมวกสวยจริงนะครับ ชิ้นดำนะครับ ที่ดกดำขนาดนี้ นี่คือ trim restore ตัวใหม่นะ trim Rubber and Restore บอกโหโคตรชอบอะโคตรดีนะครับ ดูดิ สวยมากนะครับ สวยจริงนะครับ ขออุ้มหน่อยดีกว่านะครับ เป็นหมวกที่มีมิติที่ดีนะครับ ไม่ได้มี metallic นะครับ แต่มิติดีมาก งั้นเจ้า Arai Haga Black Red ใบนี้ผมขออนุญาตปิด job ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ